มหัศจรรย์บ่อน้ำพุร้อนแค่ปรบมือก็เกิดฟองผุด อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันจังหวัดราชบุรี เป็นหนึ่งในพื้นที่ประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในกลุ่มป่าแก่งกระจาน ประกอบด้วย อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี จังหวัดราชบุรี และอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เป็นมรดกโลกแหล่งที่ 6 และเป็นลำดับที่ 3 ของมรดกทางธรรมชาติของไทย คณะกรรมการมรดกโลกได้มีมติขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2564 เป็นพื้นป่าขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่แนวทิวเขาตะนาวศรี มีพื้นที่ครอบคลุม 3 จังหวัดได้แก่ จังหวัดราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ โดยพื้นที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน ส่วนหนึ่งตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี ที่มีบ่อน้ำพุร้อนเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นบ่อกลมขนาดใหญ่ซึ่งเมื่อปรบมือให้มีเสียงดัง น้ำร้อนก็จะเกิดเป็นฟองผุดขึ้นมาอย่างมหัศจรรย์ยิ่ง ปัจจุบันได้ปรับปรุงพัฒนาพื้นที่บริเวณบ่อน้ำพุร้อนให้มีความสะอาด สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มีการสร้างห้องน้ำสำหรับแช่น้ำพุร้อนที่เป็นบ่อส่วนรวมและส่วนบุคคล เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่มาเป็นหมู่คณะและมาเป็นครอบครัว ทั้งยังมีการปรับปรุงพื้นที่ลานกางเต็นท์รอบลำธารท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบาย ส่วนอุณหภูมิในบ่อน้ำพุร้อนวัดได้ 47 องศาเซลเซียส มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อน แช่บ่อน้ำพุร้อนกันไม่ขาดสาย โดยเฉพาะช่วงวันหยุด จากการจดบันทึกข้อมูลของเจ้าหน้าที่อุทยานทราบว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนมากถึงวันละ 500 ถึง 600 คนต่อวันนายนิพนธ์ธีระเสนี ชาวจังหวัดนครปฐมให้ข้อมูลว่ามาเดือนละ2 ครั้ง หลังจากที่ผ่าตัดหลังเดินไม่ได้ แต่พอมาแช่น้ำพุร้อนรู้สึกร่างกายดีขึ้น แช่คนละไม่เกิน 40 นาที คนที่ขาชา มือชา ลองมาแช่บ่อน้ำพุร้อนดู น่าจะทำให้ร่างกายดีขึ้นนายภูวิรัตน์ ธีรันศรีหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันกล่าวว่า อุทยานได้ปรับปรุงส่วนสถานที่มีการล้างบ่อปีละ2 ครั้ง เพื่อให้นักท่องเที่ยวมั่นใจในความสะอาด ส่วนความปลอดภัยจะมีเจ้าหน้าที่ผ่านการอบรมด้านการกู้ชีพกู้ภัย โดยเฉพาะมีจัดชุดไว้ทั้งช่วงท่องเที่ยวรับเทศกาลปีใหม่ มีการตั้งจุดประจำไว้ตามนโยบายของกรมอุทยาน ช่วงนี้อุณหภูมิบริเวณอุทยานตอนเช้าอยู่ที่ประมาณ 18 องศา นับว่าอากาศหนาวใช้ได้ เหมาะแก่การมากางเต็นท์และแช่บ่อน้ำพุร้อนด้วย มีลานจอดรถกว้างขวาง จอดรถได้ประมาณ 1,000 คัน บ่อน้ำพุร้อนที่นี่ยังมีความแปลก เพียงแค่ปรบมือให้เกิดเสียงดัง ก็จะทำให้น้ำพุร้อนเริ่มผุดขึ้นเป็นฟอง โดยบ่อด้านหน้าจะมีไว้สำหรับแช่เท้า ส่วนบ่อด้านในจะแช่ได้ทั้งตัว และมีห้องสำหรับส่วนตัวแช่ได้ห้องละ 4 คน คิดค่าบริการคนละ 50 บาท ช่วงเทศกาลปีใหม่ทางอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาแช่น้ำร้อนเพื่อสุขภาพ มากางเต็นท์สัมผัสบรรยากาศเย็นสบาย อนาคตจะมีการส่งเสริมเรื่องการดูนกเพิ่มเติมเช่น นกแก๊ก นกตะขาบทุ่ง นกจาบคา และนกชนิดอื่นๆอีกมากมาย ช่วงปีใหม่สำหรับผู้ที่มีอายุ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป สามารถเข้ารับบริการได้ฟรี ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจันโทรศัพท์หมายเลข 081-763-3294 หรือสำนักงานอุทยาน 091-278-8676 ค่ะ